นะครับ Toyota Fortuner ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกตัวท็อปภายใต้แบรนด์ WYNNONE นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะฮะฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มนอกมืดในสว่าง เลือกใช้รอบคันนะครับ 60 นะครับเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าใช้ 40% รอบคันนะครับ หลังจากที่นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราทดสอบด้วยเครื่องเช็คฟิล์มนะครับ ให้เกิดความมั่นใจว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้ว จะได้ตัวกันความร้อนที่สูงสุดนะฮะ ตอนนี้ดูดทำความสะอาดเก็บงานอยู่นะครับ ของเราติดตั้งแล้วหมุนกระจกได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอเลยนะครับ หมุนกระจกได้เลย ทดสอบด้วยเครื่องวัดฟิล์มฮะ ดูฮะตัวนี้แสงส่องผ่านอ่ะเดี๋ยวปิดประตูซะหน่อย นะครับ แบบนี้ฮะแสงส่องผ่าน 20 นะครับ เท่ากับฟิล์ม 60% นะครับ UV กันได้100นะครับกันรังสี UV ได้100เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับ 99.1 ฮะลดความร้อนรวมหรือ IR หรืออินฟราเรดรวมนะครับ ใครสนใจงานติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกนอกมืดในสว่างแบบนี้ก็ walk in หน้าร้านได้เลยครับ